เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นประสบการณ์ตรงนะที่ทำให้เราเชื่อในเรื่องของการที่เราได้ ถือศีล สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา แล้วเราก็ทำต่อเนื่อง ส้มเชื่อเลยว่า บุญน่ะจะรักษา คนที่มีศีลจริงๆ คือจำได้เลยค่ะ เมื่อวันที่ 24 27 มีนาคม หลวงตาม้าเนี่ยท่านมานำสวด ที่ SCB สำนักงานใหญ่ตรงรัชโยธินใช่ไหมคะ คือก่อนหน้าที่ท่านจะมาเนี่ย จำได้ตัวเองก็เหมือนกับ ตั้งจิตอธิษฐานว่าแบบโอ้อยากให้หลวงตามาใกล้ๆเราจังเลยเพราะคอนโดอยู่แถวรัชดาใช่ไหมคะแล้วก็คิดแบบเออเราอยากเจอหลวงตามาสักครั้งหนึ่งในชีวิตจังเลยยังไม่เคยเจอตั้งแต่สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิมานะคะ แล้วพออยู่ๆวันหนึ่งอ่ะเราก็ดูไลฟ์ที่หลวงตามาบรรยายธรรมทุกวันตอนทุ่มครึ่งใช่ไหมคะแล้วก็จำได้เลยตูตั้มอ่ะตูธาดาเป็นคนพูดว่าแบบเออมีงานด่วนเข้ามาไทยพาณิชย์เขาเชิญหลวงตาไปนำสวดมนต์เราก็เลยแบบโหยดีใจมาก คือแบบโหยจะได้เจอหลวงตามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นอ่ะ ก็ ไปเลย แล้วคือเป็นครั้งแรกที่เจอแล้วก็ไปนั่งอยู่ริมห้องอ่ะนั่งที่พื้นอยู่ริมห้องในห้องหอประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าโห พลังงานมันดีขนาดนี้เลยแล้วคือออร่าของท่านน่ะ บารมีของพระโพธิสัตว์นี่คือแบบ มันเย็นมันสบายคือพลังเมตตาของหลวงตาม้ามันออกมา เราสัมผัสได้อะแล้วเราก็ สวดมนต์1ชั่วโมงเนาะแล้วเราก็ได้สร้อยประคำท่านมาเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เอามากำพระสวดมนต์เป็นประจำ แล้ววันต่อมา28มีนาท่านก็ไปที่ กองทัพอากาศมั้งนะจะไม่ผิดวันที่28มีนาซึ่งวันนั้นน่ะเป็นวันที่เราเองไม่ได้มี plan อะไรเลยก็คิดว่าคงจะอยู่คอนโดไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จู่ๆจำได้เลยประมาณ9โมงกว่าเรามีความรู้สึกว่าแบบเออไม่อยากอยู่ที่ห้องเลยวันนี้อยากออกไปข้างนอกจังก็คิดอยู่เอ๊ะจะไปไหนดีก็เลยนึกได้ว่าเออเดี๋ยวพา น้องหมาไปกายภาพดีกว่าไปเพราะว่าน้องเคยผ่าตัดสะบ้ามาแล้วก็หมอเขาแนะนำให้ไปว่ายน้ำเพื่อทำการกายภาพจะได้สะบ้าข้อเข่าที่ผ่าตัดมาจะได้สมานดีขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยโทรนัด ปกติเนี่ยเราต้องนัดล่วงหน้ากับทางโรงพยาบาลเนี่ย 1-2 วันล่วงหน้าเพราะว่าคิวค่อนข้างแน่นแล้ววันนั้นโทรไปอ่ะจังหวะแบบบังเอิญโชคดีมากเขาบอกว่ามีคิวว่างตอนเที่ยงพอดีเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องมาว่ายน้ำได้เลย เราก็เลยออกจากบ้านตอน10โมง ระหว่างที่เราไปส่งน้องว่ายน้ำเสร็จใช่ไหมคะเราก็ออกมาทานข้าว คือตอนที่เราขับรถอยู่คือเราไม่รู้เรื่องเลยว่าแผ่นดินไหว แต่ว่าเราสังเกตว่าทำไมข้างทางทำไมคนออกมายืนอะไรเต็มริมถนนเลยอ่ะเราก็งงเหมือนกันจนกระทั่งแม่โทรมา ก็โทรมาแต่ก็รับสายแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเหมือนกับคิดว่าช่วงนั้นน่ะคลื่นโทรศัพท์ก็คงมีปัญหาเหมือนกันก็เลยได้เห็น LINE แม่ส่งมาว่าแบบตอนนี้อยู่ไหนลูกแผ่นดินไหวเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ้าวนี่แผ่นดินไหวเหรอคือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะแล้วจนมาเห็นข่าวเห็นคลิปที่เขาแชร์กันก็เลยโอ้โฮ ไหนจะตึกถล่มไหนจะแบบคอนโดคือสระว่ายน้ำคอนโดนี่คือแบบน้ำกระฉอกแบบเยอะมาก ตอนนั้นก็เริ่มแบบ โอ้โฮ นี่ถ้าเราอยู่คอนโดจะเป็นยังไงนะเราคงจะต้องตกใจมากๆแน่ๆเลยคือมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่ง วันนั้นเนี่ยพอ น้องหมาอาบว่ายน้ำอาบน้ำทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลยไปรับน้อง ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ขับรถไปที่กองทัพอากาศจะไปสวดมนต์กับหลวงตาม้าโอ้โฮทุกคนเชื่อเปล่าจริงๆระยะทางอะไม่ได้ไกลเลยอะประมาณแบบ40นาทีก็คงถึงแต่วันนั้นน่ะใช้เวลา4ชั่วโมงเพราะรถติดมากคือเหมือนทุกคนพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคนก็พากันออกจากออฟฟิศออกจากบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรถติดมากติดเป็นประวัติการณ์มากแล้วคือมันก็ยังโชคดีที่แบบเราเติมน้ำมันเต็มถังไว้ก่อนหน้าอยู่แล้วเหมือนเรารู้ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ไปสวดมนต์กับหลวงตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาถึงบ้านประมาณ5ทุ่ม ถึงคอนโดแค่ลิฟต์เปิดออกจาก ชั้นน่ะค่ะโอ้โฮ ทำไมแบบ กระเบื้องที่ติดผนังก็คือร่วงคือแบบโอ้โฮร้าวเยอะมากตรงทางเดินตรงชั้นของเราตรงโถงอะ ก็มีเศษปูนเศษอะไรคือแบบโอ้โฮพังเยอะมากแล้วแบบพวกห้องต่างๆเขาก็แบบเรียกนิติขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่องดูห้องคนอื่นเขาแล้วโอ้โฮ ห้องแต่ละคนนี่คือพังเยอะจริงๆค่ะเราก็เริ่มใจเสียแล้ว เราก็เลยอะเปิดประตูเข้าห้องตัวเอง พอเข้ามาดู ดูจนครบ แล้วก็เห็นแล้วก็นึกภาพกับห้องคนอื่นที่อยู่ชั้นเดียวกันกับเรา ห้องเราคือกระทบน้อยมากๆมีรอยร้าวตามจุดต่างๆก็จริงแต่ว่าพวกเศษปูนหรือใหญ่ๆอะ แทบจะไม่ค่อยมีมีแค่แบบเป็นรูประมาณนี้ค่ะทุกคน ประมาณเท่านี้อยู่จุดหนึ่งตรงเสา แล้วมันโชคดีกว่านั้นก็คือ ตรงที่มันเป็นรูเนี่ยที่มันเป็นหินปูนหล่นลงมาค่ะปกติอะ ตรงนั้นน่ะข้างๆอะเราจะมี iMac วางอยู่แล้วก็มีกล้องที่เอาไว้ถ่ายงานเชื่อไหมว่า ไอ้เศษปูนที่มันแตกอะมันอยู่ระหว่างกล้องเรากับ iMac เราพอดีเป๊ะคือมัน ก็คือคอมเรากล้องเราไม่เสียหายเลยอุปกรณ์ทำมาหากินคือแบบ อยู่อย่างสภาพที่ดีมากมีแค่โต๊ะที่เป็นรอยนิดหน่อยจากการที่ปูนหล่นลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือวันนั้นนะมันทำให้เราได้คิดอะไรหลายอย่างมากเลยเราก็มองโลกใบนี้เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากหลวงตามาท่านชอบพูดว่า โลกเนี้ยมันเจริญแล้วเสื่อม โลกเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะ ให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองนะ ฝึกนะ ต้องเริ่มฝึกได้แล้ว สวดมนต์ภาวนาทุกวัน รักษาศีล ทำบุญทำทาน มันจะเป็นบุญบารมีที่ส่งเสริมให้เรารอดพ้นจากภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ บุญจะเป็นตัวที่รักษาเรา เชื่อไหมแต่วันนั้นเป็นต้นมาส้มเชื่อแบบ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะคือแล้วหลวงตามาท่าน เป็นพระอริยะที่มีอภิญญาสูง ถ้าใครที่ติดตามท่านมาตลอด เวลาท่านไลฟ์บรรยายธรรมตอนทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มอะค่ะ สังเกตเลยคือช่วงก่อนหน้าที่จะมีปัญหากับทางกัมพูชาที่ประเทศไทยเรา ไม่เชิงว่าไม่อยากพูดคำว่าสงครามเนาะ มีการปะทะกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครติดตามนะจะเห็นว่าหลวงตามาท่านจะชอบเปิดเพลงแบบแนวปลุกใจช่วงนั้นเราก็แบบอะไรทำไมท่านเปิดเพลงแนวนี้ก่อนที่จะเข้าไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประมาณ 1-2 เดือนก่อนที่พระพันปีหลวงท่านจะ สวรรคต หลวงตามาก็เปิดเพลงค่าน้ำนม แล้วก็มีคนถามว่าทำไมหลวงตาชอบเปิดเพลงนี้ช่วงนี้ ท่านก็บอกว่าท่านคิดถึงแม่ เราก็เลยแบบ ตอนนั้นก็เอะใจนิดๆแต่ก็แบบไม่อยากคิดในแง่ลบเนาะเราก็เลย อ่ะสวดมนต์แบบฟังธรรมไปอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้แบบคิดอะไรจนกระทั่งแบบมีข่าวออกมา คือเรารู้สึกว่า ไม่รู้นะอันนี้เหมือนกับ เหมือนมีบุญสัมพันธ์กับสายพระโพธิสัตว์ยังไงก็ไม่รู้คือตั้งแต่เกิดเนี่ยก็แม่ก็จะพาเราไปเหมือนกับทำพิธีปวารณาตัวเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไม่กินเนื้อวัวเลยตั้งแต่เด็กจนกระทั่งแบบปัจจุบันก็คือไม่ทานแล้วก็ นับถือแล้วเราก็รู้สึกว่า เราอะเป็นคนที่ชอบให้เราแบบเราเห็นใครแล้วเราก็เป็นคนขี้สงสารอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรเราก็ให้ให้ให้แจกอันไหนที่เราแบบได้ของมาจากการที่เราเป็นบล็อกเกอร์มาอย่างเงี้ยค่ะได้เครื่องสำอางมาเยอะได้สกินแคร์มาเยอะเราก็แจก ไปหมดน้องๆที่ออฟฟิศนี่ก็คือแบบ ไม่ต้องซื้อเครื่องสำอางเลยเราก็แจกให้ฟรีตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ เราเป็นคนชอบแบบเข้าวัดชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมาเจอหลวงตาม้า เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ วันหนึ่งเราก็คงต้องกลับมาเกิดอีกแหละ <laughs> เราจริงๆมันก็ เราก็อยากนิพพานเนอะในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนอะเราคงไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดแต่ว่าถ้าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อะเราก็อยากจะแบบ เกิดมาในภพภูมิที่มันดีเราไม่อยากเวียนล่างเราอยากเวียนบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละเลยอยากจะมาแชร์ว่าประสบการณ์ที่เราเจอจากการที่เราแบบ ทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนเนาะมาฝึกกันได้แล้วนะคะเราต้องหัดเตรียมตัวตายได้แล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะ ลาจากโลกนี้วันไหนนะคะเราต้องมีสติกับตัวตลอดเวลานะคะ บ๊ายบาย